สวัสดีครับ อยู่กับ PJNfamily นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับ ไม่ไม่เชิงสอนดีกว่านะครับ มาแนะนำตัว Auto Script นะครับ AutoIt นะ โอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ คลิปแรกนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ การติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่ Google นะฮะก็เปิดเข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า AutoIt นะรีบๆนะรีบด่วนนะก็ไปที่ AutoIt นะดาวน์โหลดนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาที่หน้าต่างนี้นะครับโอเคนะครับเราก็จะมีมันก็จะแนะนำนะครับตัวไหนที่เราจะใช้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีตัว AutoIt นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Edit นะมี สอง อันนะครับ ก็เลือกโหลด สอง อันนะครับ ก็มีตัวดาวน์โหลด AutoIt ตัวนี้นะก็ดาวน์โหลดนะแล้วก็ตัว Edit ตัวนี้นะครับสองอันเราก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะโอเคนะครับเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะโอเคนะก็จะได้มาตัวนี้ AutoIt ตัวนี้กับตัวนี้นะครับสองอันนะ extract นะ extract นี้นะโอเคซื้อมาเราก็ติดตั้งนะครับต้องการติดตั้งโอเคนะครับ ติดตั้งก็จะไม่มีอะไรนะครับ หน้าต่อหน้าจอที่เราติดตั้งนะครับ ก็กด next นะ next next agree ไปนะครับ อันนี้ overwrite version ผมเคยผมเคย install ไปแล้วเขาบอกจะให้อ่า install ทับหรือว่า uninstall ก่อนแล้วค่อย overwrite ไปเลยกันนะนะครับคราวนี้ก็เป็นเวอร์ชันอันนี้เป็น default คือเวอร์ชันหกสิบสี่ นะครับ to by default แล้วก็เวอร์ชัน เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ to by default เหมือนกัน recommend to compatible นะครับ คือก็เลือก สองเวอร์ชันของผมเป็นเวอร์ชันหกสิบสี่ นะครับ ผมก็เลือกเป็น หกสิบสี่ นะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับนี้ อันนี้ select default นะครับ default ให้เป็นยังไงนะครับ ตอนที่เรา install นะครับ ผมให้เป็น edit แล้วกัน เพราะเราจะมาทำการเขียนโค้ดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เลือกเป็น full นะก็ next ไปนะครับติดตั้งครับใช้เวลาไม่นานนะสักพักก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งก็เขาบอกว่าโชว์โน้ตอ่าโชว์ก็ได้ครับ เป็นการโชว์ก็จะบอกว่าตัว help อันนี้คือตัว help นะครับที่เราจะใช้ด้วยนะ จริงๆมันก็มันก็จะเป็น help นี่ก็จะมีวิธีการใช้นะครับ พวก tool พวกอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ คราวนี้ก็จะไป install อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวกีอ่าตัวก็ install ไปด้วยนะครับ เผื่อ install ตัวใหม่และตัว edit มาไม่ครบนะ ก็ finish โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็มา AutoIt เรามีบ้างนี่ฮะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี tool ต่างๆนะครับ AutoIt นะก็จะมี tool ต่างๆขึ้นมาให้เรานะ ส่วนที่เราใช้ก็จะมี ตัว Windows Info นะครับเวอร์ชันแปดจุดหก เวอร์ชันหกจุดสี่ นะครับ ตัว Run Script นะฮะ แล้วก็ตัว Edit Code Edit Code ก็จะเป็น SciTE ตัวนี้นะครับ ตัวตัว Edit Code นะครับ สร้างโปรเจกต์อีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ไปที่ตัว Explorer ของเรานะครับ แล้วก็ ไปที่ผมในโฟลเดอร์ที่ผมใช้แล้วกันนะครับ วิธีสร้างโปรเจกต์ครับ มันจะขึ้นมาเลยนะฮะก็ตรงนี้เราเลือกเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็สร้างโปรเจกต์มา เอาเป็นว่า test แล้วกันนะครับ ทดสอบนะ test หนึ่งนะอ่าก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับในการ ใช้งานนะโอเค ไม่ให้ล้นจอนะ ส่วนจะเพิ่มจะลดตัวหนังสือนะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็drag เมาส์นะ เมาส์ผมไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเพิ่มจะลดตัวหนังสือนะ อ่า ประมาณนี้นะ แต่ละ tool ตรงเนี้ยมันจะใช้ยังไงนะ อันนี้ที่หลักๆ เราก็จะมี เอฟ ห้า นะครับ Go นะ แล้วก็ โอ้มีฟังก์ชันเยอะเลยนะครับ หลังจากเรา install นะครับ มี Code Wizard นะครับ ผมไม่เคยใช้นะพวกนี้ อ่า test run นะครับ เอฟ ห้า แล้วก็ build build ตรงนี้ก็คือ build exe นะครับ คือ เอฟ เจ็ด นะครับ ก็จะสร้าง exe มาเลย นะครับ เดี๋ยวลองเขียนโค้ดง่ายๆให้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ Message box นะ text title นะ flag นะ อันนี้คือ message box ที่เราจะใช้นะครับ title เนี่ยคืออ่าสมมติ PJN family นะ อันนี้น่าจะ test นะครับ โอเค ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นศูนย์แล้ว ใส่เป็นศูนย์นะ อ่าแล้วก็ test นะครับ time out เอาผมไม่สนใจ อันนี้อาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ผมไม่ใส่แล้วกัน นะครับ แค่นี้ก็ work แล้วนะครับ อ่า กด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า คือ compile นะ option มี vertical นะ ผมจะไว้ข้างนี้แล้วกัน script นะครับ ต้อง include นะจะได้ไม่ error เนาะ เอฟ ห้า อ่า ก็จะขึ้นมาเนี่ยฮะหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็น PJN นะครับ title ใน PJN แล้วก็มีปุ่มโอเคปุ่มหนึ่ง แล้วก็ตัว เนื้ออ่าตัวหนังสือที่อยู่ข้างในก็จะเป็น test นะครับ อ่าพอกดโอเคก็ไม่มีอะไร ก็จบแล้ว นะครับ อ่าลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ แล้วกด เอฟ ห้า อีกรอบหนึ่ง อ่า เอฟ ห้า อีกรอบหนึ่งก็จะมีปุ่มโอเคกับ cancel อันนี้ขึ้นอยู่เราจะเลือกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับในการทำตัวตอบรับ หรือเป็น message box เวลาต้องการโชว์อะไรนะครับ มีวิธีการโชว์อีกแบบหนึ่งก็คือ console write นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะโชว์เขียน console write นะแล้วก็ P J N โอเค อันนี้ไม่ต้องมี ไอ ดี นะ ไม่ต้องมี flag พูดผิดนะครับ ก็จะใส่ไปได้เลยนะครับ เอฟ ห้า สำคัญคือตรงนี้โค้ด error นะ เป็นศูนย์แสดงว่าไม่มี error นะ อ่า error code เป็นศูนย์นะ N C นะครับ ไม่มี error AutoIt นะครับ อันนี้ตัวที่เราโชว์ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า วิธีการให้เห็นชัด เราจะเพิ่มขึ้นบรรทัดใหม่ไว้นะครับ ใช้คำสั่งว่า and การเพิ่ม string หรือเพิ่มคำสั่งอะไรเข้าไปใน console write เราจะมี and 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ ไม่จำกัดนะ เราก็จะใส่คำสั่ง c r l f อันนี้เป็น ก็อันนี้เป็นคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาสังเกตตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เรารันแล้วมันจะอยู่บรรทัดเดียวกัน แต่คราวนี้ถ้าเรารันครั้งนี้ เอฟ ห้า เห็นไหมฮะ ถ้าเราอยากเว้นบรรทัดหลายๆรอบนะครับ โอเค ผมก็จะใส่สองอัน แล้วก็ เอฟ ห้า อีกรอบ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าเราอยากขึ้นบรรทัดใหม่ฝั่งนึง ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เอฟ ห้า อ่า เกิดอะไรขึ้น Console write เขาบอกว่ามี error นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ เราเห็นลายนี้หนึ่ง อันนี้อันหนึ่งละ อ่า เราก็เห็น ยัง error อยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้น ใครเห็นบ้างครับ นี่ฮะ คำสั่ง and นะ อย่างที่บอกคือการรวมหลายๆคำสั่งเข้าไปด้วยกันนะครับ จะต้องมี and เข้าไปด้วยเสมอนะครับ โอเค นะครับ ก็ เอฟ ห้า run โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะ install แล้วก็ลอง test โค้ดของเรานะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเนื้อหานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะเริ่ม เริ่มแนะนำในส่วนของ command แล้วก็คำสั่งต่างๆที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ